สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โครงการชฎาภานคราของเรานะครับ วันนี้นะฮะก็มาอัปเดตหน้างานให้ทุกท่านได้ดูกันอีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ ตอนนี้นะฮะบ้านของเรานะครับ ก็ขึ้นโครงหลังคาแล้วนะครับนะฮะขึ้นหลังคาแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยฮะ นะครับหลังที่สามนะครับก็คือขึ้นกระเบื้องหลังคาไว้หลังคาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับกระเบื้องของเราก็คือ ซี แพ็ค นะฮะ สี Midnight Grey นะครับนะครับนี่ครับ ก็ขึ้นไปแล้วเรียบร้อยนะครับอ่านี่หลังที่สามนะครับ ก็เตรียมมุงนะครับ ตอนนี้หลังที่สองของเรานะฮะ ตอนนี้ก็ ขึ้นไปพร้อมกันนะครับนะครับ แต่ว่าตอนนี้ห้าโมงแล้วช่างเลิกงานแล้วนะครับนี่นะ เดี๋ยวก็พรุ่งนี้มาไล่ขึ้นต่อนะครับเนี่ยบรรยากาศนะครับ ก็เก็บงานไปพร้อมกันนะครับ ระหว่างหลังที่สองที่สามนะครับ นะฮะ ก็เดี๋ยวจะขึ้นไปต่อนะครับ หลังที่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะทำการเคลียร์พื้นที่นะครับ เคลียร์พื้นที่นะครับ ทั้งหมดก็คือตัดหญ้าตัดอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะส่องกล้องนะครับ นะฮะส่องกล้องเพื่อที่จะ ตอกเสาเข็มต่อไปนะครับสำหรับหลังที่ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ อ่านี่ก็มาอัปเดตหน้างานให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับนี่ฮะ กระเบื้องนะครับ เดี๋ยวมาดูกระเบื้องกันนะครับ กระเบื้องที่เราใช้ก็คือเป็นสีนี้ครับสี Midnight Grey นะครับ Midnight Grey นะฮะเดี๋ยวให้ดูกระเบื้อง นี่ครับนี่คือสีกระเบื้องนะครับเนี่ย Midnight Grey นะครับ ของ เอส ซี จี นะครับเนี่ย กระเบื้องของเรานะครับ นะ นะครับ เอส ซี จี นะครับกระเบื้อง เอส ซี จี นะครับ นะนี่คือกระเบื้องทั้งหมดนะครับ ที่เราสั่งมานะครับ ตอนนี้ของมาครบแล้วนะครับ เนี่ยตอนนี้ของก็คือมาครบแล้วนะครับ ทั้งสองหลังนะครับ หลังที่สองที่สามก็ มุงไปพร้อมกันเลยนะครับ นี่คือกระเบื้องทั้งหมดนะครับ เนี่ย ที่วางอยู่นู่นนะครับเป็นกระเบื้องทั้งหมดนะครับ แล้วก็นี่นะครับ นะแล้วก็ครอบตอนนี้ก็เสร็จแล้วครอบเข้ามาแล้วเดี๋ยวพาไปดูครอบกันนะครับ นะ เดี๋ยวไปดูครอบ เนี่ย อันนี้ก็เป็นรางนะครับ นี่ก็เป็นรางน้ำฝนนะฮะ เอ ซี จี นะครับ อันนี้ก็ แผ่นกันความร้อนนะครับ เราใช้ยี่ห้อซีโคนะครับ ตัวนี้นะครับเนี่ยครับแผ่นสะท้อนความร้อนนะครับ ตัวนี้นะครับ นะเราใช้ยี่ห้อนี้นะครับ นะฮะส่วนข้อดีเป็นยังไงให้ทุกท่านไป search ใน Google นะครับนะฮะ ส่วนตัวนี้นะครับเป็น ชุดอุปกรณ์ยึดครอบนะครับ ระบบแห้งนะครับ ก็ใช้ยี่ห้อเดียวกันนะครับ เนี่ยนะครับ ข้อดีข้อเสียยังไง นะครับ ท่าน search ใน Google ได้เลยครับว่า ข้อแตกต่างนะครับทำไมเราถึงใช้ยี่ห้อนี้นะครับ ทำไมเราถึงใช้กระเบื้องยี่ห้อนี้นะครับ นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตหน้างานวันนี้นะครับ นะฮะบรรยากาศนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไล่มุงกันต่อนะครับนะฮะสำหรับหลังที่สองที่สามนะครับ น่าจะเสร็จนะครับ น่าจะขึ้นกระเบื้องเสร็จแล้วก็มุงแผ่นเรียบ นะครับ มุงแผ่นเต็มเสร็จนะครับพรุ่งนี้ นะครับ ไม่เสร็จก็เหลือน้อยนะครับ ก็ไล่ให้เสร็จเต็มที่ระหว่างหลังที่สองหลังที่สามนะครับ ไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับท่านใดนะฮะที่อยากเข้ามาชมโครงการสามารถโทรหาผมได้โดยตรงนะครับ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ สอง เก้า คุณโชนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ โครงการเราอยู่ใจกลางเมืองขอนแก่นนะครับห่างถนนเหล่านาดีประมาณ สองร้อย เมตรนะครับ นะก็เก็บบรรยากาศมาฝากเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิป หน้าพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวพามาดูบรรยากาศการมุงหลังคากันต่อว่าเป็นยังไง โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ